คุณเคยมีอาการเหล่านี้ไหมคะว่าเวลาที่คุณจะต้องนำเสนอค่ะ คุณไม่รู้ว่าจะร้อยเรียงเรื่องราวอย่างไร หรือแม้กระทั่งข้อมูลมันเยอะเกินไปค่ะ จนคนฟังเนี่ยไม่สามารถรับได้ หรือรูปแบบการนำเสนออาจจะไม่เร้าใจทำให้คนฟังนั้นไม่สนใจในสิ่งที่คุณนำเสนออยู่ค่ะ หรือการนำเสนอของคุณนั้นล้มไม่เป็นท่าเลยค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นที่ตัวคุณเป็นผู้นำเสนอค่ะ คุณอาจจะเตรียมไม่พร้อม หรือคุณอาจจะไม่รู้จักผู้ฟังมากพอค่ะ หลักสูตร Energized Presentation Skill ค่ะ ทักษะการนำเสนออย่างทรงพลังแบบมืออาชีพค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันซันนี่อรพินท์ ธีระตระกูลชัยค่ะ วิทยากรด้าน Energize ผู้ที่จะไปช่วยชาร์จพลังทางคำพูด ให้คุณสามารถนำเสนอได้อย่างมืออาชีพค่ะ หลักสูตรนี้จะช่วยให้คุณค่ะ สามารถร้อยเรียงเรื่องราวค่ะว่าอันไหนคือแกนหลัก อันไหนคือส่วนประกอบย่อย รวมถึงการออกแบบสื่อต่างๆค่ะ ที่จะช่วยส่งเสริมให้การนำเสนอของคุณนั้นน่าสนใจค่ะ และในคลาสนี้นะคะ คุณเองจะได้ฝึกการเล่าเรื่องค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องมือการนำเสนอที่ทรงพลังมากๆ รวมถึงคุณจะได้เรียนรู้เทคนิคการเปิดให้ว้าว และปิดให้จบแบบตราตรึงค่ะ และสิ่งที่คลาสนี้นะคะจะแตกต่างจากคลาสออนไลน์ค่ะ คือคุณจะได้ฝึกปฏิบัติจริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่อง การทำอย่างไรเวลาที่คุณนำเสนอให้คนอื่นคล้อยตาม หรือแม้ถึงการออกแบบสื่อประกอบต่างๆ รวมถึงคุณจะได้ฝึกการนำเสนอแบบจริงๆค่ะ หากคุณสนใจหลักสูตรนี้นะคะ ทางเรามีทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ Learning Hub Thailand ค่ะ